เหรียญมังกรคู่เนื้อทองแดงที่ร้าน KK Amulet รับเช่านะครับ ไปชมกันครับ มาดูจุดที่หนึ่งกันนะครับ เม็ดตาขึ้นเป็นเม็ดคมกลมชัดเจนครับ เป็นลักษณะโค้ดต่อครับ ตามแนวเหรียญจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งเป็นระนาบ ด้านล่างหางมังกรมีเส้นเสี้ยนวิ่งตามความตึงการปั๊ม หลังหูเหรียญมีสองแบบครับ แบบที่หนึ่งคือการเจาะด้านหน้าทะลุด้านหลัง รอยปิ้นจะอยู่ด้านหลังนะครับ และจะมีรอยจิกเหรียญตามลักษณะดังภาพ หากมีลักษณะการเจาะจากหลังมาด้านหน้า รอยปิ้นจะอยู่ด้านหน้าและรอยจิกจะอยู่ด้านหน้า ตามบริเวณขอบเหรียญด้านหลังเป็นการปั๊มตึงชัดเส้นเสี้ยนวิ่งทั้งแนว ขอบเหรียญเก้านาฬิกามีเส้นฟันเฟืองลักษณะคล้ายฟันหนูสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีพระเครื่องในลักษณะดังกล่าวนะครับ ก็สามารถส่งมาที่ร้าน เค เค หรือว่าทุกช่องทางตามด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ มีพระเครื่องหลวงปู่หมุนคิดถึงผมกอบดาวเทียมสมจอยครับผม